กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับพี่นะเป็นพระ สายเบญจภาคีพระสมเด็จนะครับพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระรอดนะครับพระนางพญาพระซุ้มกอนะครับแล้วก็เป็นพระสมเด็จนะครับแล้วก็แตกต่างพิมพ์กันไปนะครับพี่นะสนใจรายการไหนก็ติดต่อนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับพี่นะเบอร์เดียวเบอร์เดิมกันประจำนะครับ062ครับ0890157นะครับหรือ ID Line นะครับพี่นะ ID Line 0620890157 เช่นเดียวกัน นะครับนะ นะครับ พี่ที่ท่านใดนะครับนะขอลิงก์ขอไลน์วิดีโอเพิ่มเติมนะครับพี่นะติดต่อได้เลยนี่ครับนี่สแกน QR Code ได้นะครับนะนี่นะครับนะบริเวณนี้ นะครับนะสามารถสแกนได้เลย นะครับนะวันนี้ต้องบอกเลยพี่นะครับมีจำนวนจำกัดนะพี่นะของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับนะไม่ได้มีแบบว่าหลากหลายเป็นแบบ 40-50 องค์นะพี่นะมีจำกัดนะครับนะได้มาเยอะก็มาแบ่งเยอะนะครับได้มาน้อยก็มาแบ่งตามจำนวนที่ได้นะครับพี่นะแต่มีจำนวนจำกัดนะครับพี่นะสนใจนี่รีบติดต่อเลยพี่นะครับรีบติดต่อเลยนะครับนะถ้าลังเลนี่โอ้โหเสียดายแย่นะครับพี่นะเสียดายแย่เลยเดี๋ยวเริ่มเลยครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งเป็นพระรอดนะครับพี่องค์นี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินสวยๆเนื้อมันๆเลยครับพี่ นะครับนี่ครับแร่ดอกมะขามเม็ดแดงๆลอยๆนะครับพี่นั่นแดงๆลอยๆนี่ นะครับนะสวยๆเลยนะครับพี่โอ้โหเนื้อหานะครับ ก็ยังว่านะครับพี่นะแบบว่า นะครับแล้วได้มาเนี่ยนะครับว่าของบางอย่างเนี่ยมันมีองค์เดียวนะพี่นะมีองค์เดียว นะครับนี่ต้องบอกเลยนะครับมีจำนวนจำกัด นะพี่ท่านใดไวก่อนได้ก่อนนะครับรายการที่1ครับพี่พระรอดนะครับนี่เส้นสายเส้นตก นะครับคมชัดมากหมายเลข1ต่อไปหมายเลข2เป็นพระรอดหมายเลข2รายการที่2นะครับนี่องค์นี้เนื้อออกสีเข้มน้ำตาลเข้มๆนะครับพี่ น้ำตาลเข้มๆนะครับลวดลายพิมพ์ก็คมชัดนะครับพี่นะคมชัด นี่ครับ นี่เนื้อรายการที่2นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะผิวมันๆดีนะครับพี่ นะครับนี่ผิวมันๆสวยๆเลยนะครับพี่นะ ดูเอียงมุมเอียงข้างเอียงองศานะครับให้ได้ชมกันนะครับพี่หมายเลข2ต่อไปหมายเลข3ครับรายการที่3เป็นพระนางพญานะครับนะเป็นนางพญาเนื้อดินนะครับพี่ องค์นี้เป็นนางพญาเนื้อดิน นี่ครับ เนื้อก็สวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆนะครับเป็นพระบ้านนะครับพี่นะเป็นพระบ้านจริงๆเนี่ย บางองค์นี่สภาพยังหิ้งอยู่เลยนะพี่นะบางองค์ก็มีผ่านการใช้มาบ้างครับพี่ นี่วันนี้มีได้อกคุดมานะพี่นะอกคุดวัดระฆังนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับก็สึกๆหน่อยนะครับพี่ นี่นะครับหมายเลข3รายการที่3นะครับรายการที่3นะ ต่อไปรายการที่4ครับ รายการที่4เป็นซุ้มกอนะครับนะเป็นซุ้มกอข้างกระหนกพิมพ์ใหญ่ นะครับบัวเล็บช้าง5เม็ดนี่สวยๆคมๆเลยครับเรียงรายกันนี่ ข้อขาชัดเจนซอกแขนลึกมากนะพี่นะซอกแขนนี่ บริเวณสองข้างนี่ลึกมากๆครับ นะครับเป็นเนื้อดินนะครับนะซุ้มกอ ก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับนะหนึ่งในเบญจภาคีนะครับนี่สวยๆเลยครับพี่มวลสารเห็นกันชัดๆนะครับ เนื้อหาสวยๆกันเลยพี่นี่โอ้โหเนื้อนะพี่นะ สุดยอดนะครับพี่นะสุดยอดนี่ครับนี่ก็ว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามารับชมกันนะครับพี่หมายเลข4นะครับ ต่อไปหมายเลข5นะครับพี่หมายเลข5นี่หมายเลข5กับหมายเลข6นี่เป็นผงสุพรรณนะพี่นะเป็นผงสุพรรณ นะครับวันนี้ก็มีผงสุพรรณมาแบ่งปันกันครับพี่นี่มีคราบเก่าๆคราบดำๆนี่แห้งๆนะพี่ เป็นผงสุพรรณนะครับนี่ เนื้อดิน หลังก็มีรอยลายนิ้วมือนะครับพี่นะด้านข้างก็เป็นรอยตัดคูดๆประมาณนี้นะครับ ใบหน้าชัดเจนนะพี่นะใบหน้าชัดเจนส่วนเป็นพิมพ์ก็ต้องแยกเอานะพี่นะ นะครับพี่ๆลองแยกดูแล้วกันนะครับพี่เป็นพิมพ์ ส่องกันให้เห็นชัดๆสวยมากนะพี่ดูคราบแบบดำๆนี่ติดแห้งกังเลยนะพี่นะ นะครับหมายเลข5ต่อไปหมายเลข6นะครับนี่หมายเลข6เนื้อออกสี น้ำตาลอ่อนๆเทาๆนะพี่นะน้ำตาลอ่อนๆเทาๆนะครับ หมายเลข6นะครับพี่หมายเลข6นะตรงนี้เป็นซุ้มเป็นผงสุพรรณนะครับพี่เป็นผงสุพรรณ นี่นะครับด้านหลังก็มีรอยกดรอยยุบนะครับรอยกดรอยยุบ มองดูเป็นธรรมชาตินะครับนะผิวมันๆเนี่ยครับ นี่นะครับพี่สวยๆ นะครับผิวสวยๆงามๆนะครับพี่งามๆเลยนี่ โอ้ยสวยมากพี่ตรงนี้ หมายเลข6ครับหมายเลข6ต่อไปหมายเลข7ครับ นี่นะครับนะเป็นเกตทะลุซุ้มนะครับพี่เกตทะลุซุ้มหมายเลข7เนื้องามๆมากนะพี่นะเนื้องามๆกันเลยนะครับพี่วันนี้ สายพระสมเด็จไม่ควรพลาดนะครับนะไม่ควรพลาดนะครับนะเพราะว่ามี จำนวนจำกัดนะพี่นะมีจำนวนจำกัดเลยครับพี่ต้องบอกเลยนะครับวันนี้มี20กว่ารายการเองนะพี่นะ20กว่ารายการนะครับนี่หมายเลข7นะครับหมายเลข7หมายเลข8ครับ นี่นะครับหมายเลข8 นี่นะครับนะเนื้อสวยๆนะครับพี่หมายเลข8นะครับนะหลังก็มีร่องรอย แบบเหมือนเป็นร่องกระดานนะพี่นะ นะครับเหมือนเป็นร่องกระดานแล้วแบบกดไว้อะไรประมาณนี้นะครับพี่ รายการที่8นะครับเนื้อสวยหนึบๆนะครับนะผิวหิ่งๆนะครับพี่เนี่ยองค์นี้ผิวหิ่งเดิมเลยนะครับนี่ มีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับพี่ หมายเลข8นะครับ ต่อไปหมายเลข9หมายเลข9นี่ออก แก่งๆนะครับนะออกขาวๆแค่ปูนเปลือกหอยหน่อยนะครับพี่นะ นี่ สวยอยู่นะครับ กับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่นะนี่ลองพิจารณาดูสวย นะครับนะสวยเก่าได้มาแบบบ้านๆนะพี่นะได้มาแบบบ้านๆนะครับ ได้ของเก่าของสะสมก็มีเยอะนะพี่นะแต่พี่ท่านใดชอบก็ลองดูนะครับพี่นะลองทักมาได้นะครับนะถ้า พี่ท่านไหนชอบแบบพวกของเก่าพวกอะไรนะพี่นะน้องมองมีมุมมีทางเนี่ยน้องก็ไม่ได้เช่าหมดนะพี่นะไม่ได้เช่าหมดนะครับนะน้องมุมมีทาง มีมุมมีทางก็นะครับนะรับมาได้นะครับนะมาปล่อยต่ออะไรเงี้ย นะครับพี่ เราไม่ใช่แบบนักสะสมนะพี่นะนักสะสมนี่เขาก็จะเก็บแบบ หลายรูปแบบก็เกือบทั้งหมดอะนะพี่นะเกือบทั้งหมด อันไหนที่เป็นแบบโบราณนะครับนี่ หมายเลข10ครับพี่องค์นี้หมายเลข10เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นรองนั่งใต้ฐาน นะครับนี่ หมายเลข10นะครับหมายเลข10หลังเรียบๆนะครับหน้าข้างแน่นๆนะครับพี่ หมายเลข10พิมพ์ทรงพระประธานนะครับนี่เราเอวช่วงหัวไหล่จะใหญ่หน่อยนะครับพี่นะ หมายเลข11ครับ นี่นะครับนะพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ก็ผิวหิ้งนะพี่นะผิวหิ้งนะครับนี่ ผิวหิ้งๆเลยนะครับนะสวยๆงามๆนะครับ เนื้อชุ่มฉ่ำหนึบๆเลยพี่ นะครับนี่นะครับแล้วนี่ให้พี่ๆได้ชมนะครับว่าผิวหิ่งๆเนี่ย นะครับนี่ประมาณนี้นะครับพี่หลังก็เป็นหลังกระดานนะครับพี่นะหลังเป็นลายเป็นร่องอย่างนี้นะครับ หมายเลข11ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข12นะครับนี่หมายเลข12นี่องค์นี้นะครับพี่องค์นี้นี่ได้บ้านแบบว่าบ้านเก่าเลยนะพี่นะ บ้านเก่าแบบเหมือนเป็นแบบว่าบ้าน พวกยุคโบราณนะพี่นะมีแบบ กลางบ้านที่นั่งทานข้าวอะไรเงี้ยนะพี่นะ นะครับนี่น้องบอกเลยมีจำนวนจำกัดนะพี่วันนี้มีจำนวนจำกัด มี เพียง26รายการเท่านั้นครับพี่มีเพียง26รายการเท่านั้น นะครับพี่ท่านใดไวก็ได้ละกันนะพี่นะได้ละกัน นะครับก็เป็นพิมพ์หลักๆนะพี่นะเป็นพิมพ์หลักๆเลยนะครับแต่ที่น้อง นำมานะครับวันนี้ นะครับหมายเลข12นะครับนี่ชัดเจนไหมพี่นะครับนะชัดเจนรู้สึกยังไงวิดีโอนะครับพี่นะรู้สึกยังไงกับการ ไลฟ์นะครับการพูดแสดงความคิดเห็นกันได้นะพี่นะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับพี่นะ ก็สวัสดีพี่ๆท่านใหม่นะครับนะที่เข้ามาติดตามนะครับนะที่เข้ามารับชม ทุกท่านด้วยนะครับพี่นะขอบพระคุณมากนะครับพี่ นะครับนะก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะพี่นะที่คอย support อุดหนุน นะครับพี่นะที่เรามาแบ่งปันกันนะครับพี่ ทุกๆวันนะครับนะในช่วงเช้าและช่วงเย็น นะครับนี่ช่วงเช้าก็จะไม่เกินเวลาประมาณ6 โมงสายๆก็7 โมงนะพี่นะบางที late นะครับ ช่วงเย็นก็ตั้งไว้ไม่เกินบ่าย 2นะครับพี่ไม่เกินบ่าย 2ถ้า late ก็5 โมงนะครับพี่ เนี่ยต้องปรับปรุงนะพี่นะปรับปรุงเรื่องเวลานะครับพี่เพราะว่า นะครับไม่ค่อยจะตรงเวลาซะด้วย นะครับนะเผื่อแบบ พี่ๆรอนะครับพี่นะเผื่อพี่ๆรอไม่อยากให้พี่ๆรอนะครับพี่นะ นี่นะครับหมายเลข14ครับตรงนี้ ขอบตัดข้างเนื้อผิวนุ่มนวลนะครับพี่นะนุ่มนวลหนึบดีนะครับนี่ นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยๆเลยพี่นี่ หมายเลข14นะครับหมายเลข14ต่อไปหมายเลข15นี่ที่น้องเกริ่นช่วงแรกนะครับพี่นะ นะครับเราเป็นพิมพ์อกคุดนะครับพี่พิมพ์อกคุดสภาพใช้แต่เนื้อนี่บักเลยนะ นี่ครับเนื้อนี่เก่ากึกอะพี่นะครับนะสามารถ นะครับนี่ห้อยคล้องพุทธคุณได้เลยนะพี่นะห้อยคล้องพุทธคุณได้เลย นะครับเก่ามากเลยพี่นี่ นะครับมีสภาพใช้ด้วยนะครับพี่นะ เจ้าของเก่าเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแต่ ไม่ได้เป็นสภาพนี้ก็คงไม่ใช่นะครับพี่นะ ถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับอย่างน้อยต้องเป็นสภาพนี้นี่ถือว่าดีนะพี่นะ มีเส้นสายที่คมชัดและมองได้เห็นรูปทรงนะครับมองได้ เห็นแบบพิมพ์นะครับนี่ หมายเลข15นะครับหมายเลข15พิมพ์อกคุดนะพี่นะอกคุดวัดระฆัง หมายเลข16 นี่ครับนี่ก็มีร่องรอยรอยยุบ รอยย่นนะครับ แขนในช่วงแขนซ้ายนะครับพี่นะช่วง แขนบริเวณด้านนี้นะพี่นะเนี่ยมีการหดมีการย่นนะครับนะขอบซุ้มเต่งตึงอบอิ่มดีนะครับ ขอบตัดครูดข้างสวยๆครับ หมายเลข16ครับพี่หมายเลข16นะ นะครับสนใจมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะเรามีเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับพี่นะไม่ต้องไป ช่องไหนนะครับพี่นะไม่ต้องไปช่องไหนเลยนะครับพี่นะมันเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับทางร้านเรา นะครับนี่องค์นี้ก็เป็นหลังกระดานนะครับพี่นะเป็นหลังกระดาน นี่ครับพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนี่มีร่องรอย แยกนะครับนะรอยปีรอยแยกเนี่ยครับ สวยๆครับพี่สวยๆเลยนะครับนะหมายเลข15นะช่วงนี้ก็เบาไหวเบาไข้หวัดเบาอะไรมาหน่อยเนาะพี่เนาะ น้ำก็ทรงๆแล้วพี่นะครับนะเดี๋ยวก็จะได้มา ลุยงานกันต่อพี่นะครับนะหมายเลข16ครับรายการที่16นะ ตรงนี้พิมพ์สวยพิมพ์ชัดดีนะครับ นะครับหมายเลข16นี่ ต่อไปหมายเลข17ครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ องค์นี้หมายเลข19นะพี่นะองค์นี้หมายเลข18นะพี่นะ18นะครับ18น้องนับมั่วแล้วนี่องค์นี้หมายเลข19ครับพี่หมายเลข19นะครับหมายเลข19นี่ครับพี่ สวยๆหนาๆมวลสารเยอะๆเลยครับพี่ นี่ครับ นะครับนี่มวลสารนะครับพี่มวลสาร นี่ครับหมายเลข19นะครับพี่หมายเลข19นะ เราไปกันต่อนะครับไปกันต่อแบบไวๆนะส่องเนื้อหาเนี่ยนะครับพอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ นะครับนะพี่ๆท่านใดมองไม่ชัดนี่ก็นะครับนะก็ไปก็กลับสามารถดูได้นะพี่นะแต่ถ้าสำหรับท่านใดนะครับที่มอง นะครับที่มองแล้วก็แบบว่ามันภาพมันเบลอๆนะพี่นะถ้าภาพมันเบลอๆเนี่ย เราสามารถออกแล้วเข้าใหม่นะพี่ออกแล้วเข้าใหม่ นะครับภาพจะดีขึ้นนะครับพี่นะครับภาพจะ คมชัดขึ้นนะครับสวยขึ้น นะครับมองเนี่ยละเอียดมากนะครับพี่นะมองเนี่ยละเอียดมากนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่สภาพหิ่งๆเลยพี่นะครับนะได้มาสภาพหิ่งๆเดิมๆ นี่ครับหนังก็เป็น ร่องกระดานลายกระดานนะครับ หมายเลข20นะครับหมายเลข20ต่อไปหมายเลข21ครับนี่ หมายเลข21เนาะองค์นี้ เนื้อหาก็ออกแก่งหนึบนะครับพี่นะเนื้อหาออกแก่งหนึบนะครับนี่องค์นี้สำหรับองค์นี้นะ นี่นะครับ หมายเลข21นะพี่นะหมายเลข21นะครับองค์นี้ ต่อไปครับพี่หมายเลข22องค์นี้ผิวหิ้งอีกหนึ่งองค์นะครับนี่หมายเลข22เกตทะลุซุ้มนะผิวหิ้งเดิมเลยพี่ดูดิ เนื้อแบบ นะครับน้ำมันเก่าๆอย่างเงี้ยครับ เนื้อแบบนี้มีแบบเดียวนะครับนะมีจำนวนจำกัดนะพี่นะบอกก่อนเลยนะครับมีจำนวนจำกัด เรามาแบ่งปันนี่ ถือว่าแบบว่าแบ่งปันของสะสมนะพี่นะแก่พี่ๆนักสะสมนะครับนะหรือมีมุมมีทางเนี่ยนะครับที่สามารถไปต่อได้ต่อยอดได้ นะครับพี่ นะครับแบ่งปันกันครับพี่ นะครับวัตถุมงคล นี่ครับหมายเลข22นะครับหมายเลข22เนาะ ต่อไปหมายเลข23นะครับ เอาวันนี้ได้บางขุนพรหมมาองค์หนึ่งนะพี่นะได้บางขุนพรหมมาองค์หนึ่ง เดี๋ยวรายการต่อไปแล้วกันนะครับนี่ หมายเลข23นะครับ เนื้อสวยนะพี่นะเนื้อสวยเนี่ย นะครับเนื้อสวยๆนี่ก็ นะครับนะบางองค์บางรายการเนี่ยใส่ตลับนะพี่นะ นี่ครับ เนื้อสวยมากพี่ หมายเลข23นะครับหมายเลข23ต่อไปครับพี่หมายเลข24หมายเลข24นี่เป็นบางขุนพรหมนะครับพี่เป็นบางขุนพรหม นี่ นะครับเป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหมน่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะพี่นะองค์นี้ นะครับน่าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับนี่มีคราบกรุนะครับนะคราบกุสวยๆนะครับนะสีออกโทนเดียวกันเนี่ยทั่วทั้งองค์เลยพี่ นะครับทั่วทั้งองค์เลยนี่ นะครับส่องกันให้ได้เห็นชัดๆนะครับพี่นะให้ได้เห็นกันชัดๆนะเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณานะพี่นะเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณา นี่ ยิ่งคมชัดแบบว่าก็พิจารณาได้เร็วขึ้นนะครับนะได้ไวขึ้นนะครับได้ตัดสินใจเนี่ยได้เร็วขึ้น นะครับนี่หมายเลข24ครับพี่ ต่อไปหมายเลข25นะครับหมายเลข25นี่จะเป็นพิมพ์ปกโพนะ ครับเป็นปกโพวัดเกตนะครับพี่นะเนี่ยถ้าน้องจะไม่ผิดที่เจ้าของบอกมานะน่าจะเป็นพิมพ์ปกโพ นะครับนี่วัดเกตชโยฐาน7ชั้นนะครับพี่นะ ปกโพฐาน7ชั้น อกวีนะครับพี่นะเป็นอกวีนะ นี่นานๆเจอนะครับพี่นะนานๆเจอ ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพี่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ หมายเลข25ครับ พิมพ์ปกโพฐาน7ชั้นอกวี หูใบหูชัดมากนะพี่รอยนิ้วมือกดเนี่ยสวยเดิมเลยนะครับ หมายเลข25ต่อไปหมายเลข26ครับรายการสุดท้ายครับพี่หมายเลข26นี่ครับนี่เนื้อสวยๆนะครับพี่เนื้อสวยๆ นะครับหมายเลข26นะครับนี่สวยมาก นะครับหมายเลข26นะ นี่ครับนี่ชมเนื้อนะครับพี่ชมเนื้อ 26นะครับนะ วันนี้ก็มี26รายการนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่อง นะครับพี่เบอร์โทรก็062ครับ0890157นะครับ ID Line ก็0620890157เช่นเดิม นะครับสแกน QR Code ได้นะครับพี่ขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติม นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดกับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับนะใช้รถใช้เรือก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับโชคดีมีชัยรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ